สวัสดีค่ะพบกับ Som_pjchannel อีกแล้วนะคะ ถ้าเธอไม่ได้มีใครอยากกินหมูกระทะแนะนำเรานะคะไปได้ตลอดค่ะ วันนี้เราไม่ได้พามากินหมูกระทะกันนะคะทุกคนเราพามา บุฟเฟ่ต์ชาบูปิ้งย่างกันนะคะ ที่ร้านเป็นหนึ่ง นะคะ ละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทรวมน้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีอะไรให้เรา บ้างนะคะ ไป ถ่ายดูกันว่ามีของอะไรให้เรา ทานบ้างค่ะไปกันเลยค่ะ มาถ่ายกันดู
ได้ครับเนื้อน้ำสดครับ เดี๋ยวนี้ได้ครับ
อันนี้เป็นเนื้ออะไรคะ
อันนี้เป็นเอ่อสายไทยครับผมครับที่ตลาดอยู่นี้กำลังไร้สามชั้นครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีอะไรกันบ้างคะ
อ๋อแล้วก็มี ริบอายนะครับ แล้วก็เสือร้องไห้นะครับประเภทเนื้อเราจะมีสามอย่าง ส่วนหมูหมูเราจะมีสองอย่างนะครับ มีสามชั้นแล้วก็สันคอ
ขอไม่ได้ไปน้ำยำยำ
ตัวนี้เป็นเมนูพิเศษประจำสัปดาห์นะครับตัวนี้เพราะว่าปกติสัปดาห์หนึ่งเราจะมีเมนูพิเศษอยู่หนึ่งเมนูนะครับ อันนี้คือรวมในสองห้าเก้าเรียบร้อยแล้วเชิญที่สั่งไม่อั้นนะครับทานได้อ่ากี่จานก็ได้นะครับ ครับครับแล้วบริการถึงที่โต๊ะเลยครับจานก็ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวดู
มีของตามนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็มาตำส้มตำกันต่อนะคะ ตำเอง แซ่บเวอร์ อร่อย คนตำหรือเปล่า <laughs> ใส่ข้าวปุ้นลงไปด้วยนะคะทุกคน เพิ่มความอร่อย ชิมแล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ อร่อยมาก ตำเองนะคะ แล้วก็มาย่างกุ้งต่อนะคะทุกคน ย่างกุ้งเลยค่ะ เรียงไปเลยนะคะ ก็ เอาปลาหมึกลงจุ่มน้ำต้มเพื่อแบบ เห็นเขาขายกันเขาลงจุ่มให้มันต้มก่อนแล้วค่อยเอามาย่างนะคะ ก็บาร์บีคิวเลยค่ะ ลงเลยค่ะ อือหือ คุ้มที่ไหนคะ คุ้มที่นี่เลย
เดี๋ยวเข้ามาจิ้มน้ำจิ้มกันก่อนนะ จิ้มซีฟู้ด โอ้ย สุดยอดเปรี้ยวเผ็ดอร่อย อันนี้น้ำจิ้ม ชาบูหมูกระทะนะคะ เราปรุงเพิ่มได้นะคะ เอากระเทียม โอเค แล้วก็ปรุงที่เพิ่มได้เลย ชิมดูกันค่ะ ไม่ออกหวานหวาน อืมใช่ มาทำน้ำได้ อร่อย อร่อยมีน้ำจิ้มแจ่วด้วยค่ะ จิ้มแจ่ว เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนิดขมหน่อย เผาเผาเผา
อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับ
ใช่ครับที่ลูกค้าชอบเลยเพราะว่าน้ำซุปเรามีอยู่สามอย่างมีน้ำใสแล้วก็น้ำดำแล้วก็ต้มยำเป็นอ่าสันคอหมูครับผมใช่ครับ อันนี้เป็นสามชั้นครับผมหมูเรามีสองอย่างนะครับมีสามชั้นแล้วก็มีสันคอหมูนะครับ ครับ ครับ ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่แนะนำ
ครับครับครับยินดีครับผม
อันนี้คือสันคอหมูนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะจิ้มน้ำต้มยำดูว่าจะเป็นยังไง นี่ทุกคน จุ่มสามทีเอาขึ้นเลยนะจุ่มสามทีเอาขึ้นเลยเราจะจิ้มน้ำแบบ น้ำนี่ เย็นจริงนั่งได้ไหม มาค่ะทุกคนมานี่นี่นี่ เอามาใกล้ๆดิ อร่อยมากละมุนลิ้นนุ่ม นุ่มมากแบบ อร่อยจริงค่ะทุกคนคุ้มมากสองห้าเก้านะ อยู่ซอยอยู่ซอยกำนัน อันนี้คือ หมูสามชั้นชั้นสไลด์หมูหมูสามชั้นสไลด์อันนี้คือหมูสามชั้นสไลด์แล้วคือเหมาหน้ากับเราให้ผสมกัน แต่จุ่มน้ำน้ำดำ จุ่มสามชั้นหนึ่งสองสามนี่นะคะสองชั้นก็ขึ้นเลย เราจะจิ้มน้ำจิ้ม เปรี้ยวหวานนุ่มหอม ยอดทุกคนอร่อยมากอร่อยจริง ร้านก็แนะนำดีแล้วก็พนักงานก็วันนี้ไม่ค่อยมีนะคะฝนตกแล้วก็พนักงานก็ขาดแล้วก็วุ่นวายด้วย ค่ะก็อาหารก็เยอะเยอะมากมีหลากหลายให้เราเลือกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมเสือร้องไห้ กับน้ำ ดำกันนะคะ หนึ่งสอง สามก็คือเลยประมาณนี้ นุ่มน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ อืม อร่อยมาก มีทั้งบาร์บีคิว หมึกย่างหมึกย่าง เป็น หมึกย่างที่อร่อยมากแล้วก็มีเนี่ยค่ะ อันนี้ จะเป็นเมนูพิเศษประจำสัปดาห์นะคะประจำสัปดาห์เราเรามาสัปดาห์นี้มี ยำหอยแมลงภู่ไม่ใช่หอยนางรมตลกอะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
อยากเพียงขอใครคนหนึ่งได้ซึ้งรักที่มีวอนสายทานนาทีส่งให้คนดีที่แสนไกล ฝากใบไม้ที่มีรักอยู่ ให้เธอรู้ว่าลมช่วยเป่าเธอฝากกับคนที่ฉันเดินผ่าน พาความรักไปหาเธอช่วยฉันที แต่เธอคนนั้นอยู่ไหน ฟากฟ้าใด โปรดให้ใจฉัน มีรักอีกที อยากเพียงขอใครคนหนึ่งได้ซึ้งรักที่มีวอนสายทานนาทีส่งให้คนดีที่แสนไกล ฝากใบไม้ที่มีรักอยู่ให้เธอรู้ว่าลมช่วยเป่าฝากกับคนที่ฉันเดินผ่าน พาความรักไปหาเธอช่วยฉันเพียงขอใครคนหนึ่งได้ซึ้งรักที่มีวอนสายทานนาทีส่งให้คนดีที่แสนไกล ฝากใบไม้ที่มีรักอยู่ ให้เธอรู้ว่าลมช่วยเป่าเธอฝากกับคนที่ฉันเดินผ่าน พาความรักไปหาเธอช่วยฉันที
คือถ้าบางท่านมาจากทางเส้นบุรีอ่าเราถ้ามาจากเส้นบุรีเราเลี้ยวซ้ายอ่าแยกมาซอยกันครับใช่ครับแล้วก็ถ้ามาจากเส้นคำไหลถ้าเป็นเส้นนอกๆก็คือแยกคำไหลแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่ครับเส้นนอกๆใช่ แล้วก็ประมาณจากจากเส้นคำไหลแค่สามร้อยเมตรก็ถึงแล้วไม่ไกล ครับ อ่าที่ร้านเราเปิดอ่าในตอนนี้เปิด ใช่ครับ ใช่ครับคือร้านใช่ครับร้านเราเนี่ยจะเป็นอ่ามันพวกเนี้ยเฉพาะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัปดาห์สัปดาห์ที่แบบเป็นพิเศษก็คือตั้งแต่วันที่อ่าเก้าพฤษภาคมนี้นะครับว่าสัปดาห์นี้เราจะเป็นพิเศษก็คือในสัปดาห์นี้อ่าวันวันที่สอง อ่าวันที่สองคือวันที่สุดท้ายใช่ครับคือวันศุกร์แต่ว่าส่วนในเรื่องของราคาราคาทางร้านเราก็คืออ่าสองร้อยห้าสิบเก้าใช่ครับรวมน้ำแล้วเรียบร้อย ใช่ครับน้ำครับ ส่วนอ่าน้ำที่ไม่ได้รวมก็คือจะมีน้ำขวดเล็กน้ำแยกด้วยสิบบาทใช่อ่าใหญ่นะครับใช่ สิบบาทก็คือ อ่าทาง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 ก็คือสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน ใช่ครับใช่ครับเป็นไปเลย ทำเองทำอาหารเลยใช่ครับที่เราถามนะครับอาหารมีอ่าซีฟู้ดทำเองอ่าที่เราทำเองนะครับแล้วก็น้ำแจ่วสามที่ปรุงให้ครับอันนี้ใช้ใช้จากร้าน
ก็ เรามี
ใช่
โอกาส
อ๋อเรื่องแจ้งอย่างก็คือถ้าอ่าแล้วเราแจ้งอย่างคือลองค่ะใช่ ใช่ครับตลาดก็ ใช่ครับเรารับคนละครึ่งด้วย อ่าเป็นเจ็ดสี
หลังจากที่เรากินบุฟเฟ่ต์อิ่มแล้วใช่ไหมคะ เราก็มากราบไหว้กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมกันนะคะ มาขอพรท่านกันค่ะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอกำลังใจหน่อยนะคะ ช่อง ส้มเล็กๆนะคะ Som_pjchannel ค่ะ ขอฝากกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ แนะนำที่ไหนได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย